ไอ้จะฟังตรงนี้ต่อแล้วกันเด้อ
ผมก็เลยเรียกเขามาถามที่แลนด์ว่าเขาได้ทำจริงไหม แล้วเขาก็เลยบอกว่าก็เขาพูดจริง แล้วเขาก็ย้อนถามกลับมาว่าเราพูดจริงไหมล่ะ คือเขาก็ไม่ได้แบบสำนึกอะหรือเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดมันผิดอะ พอเขาไปทำให้คนอื่นเข้าใจพวกผมผิดอะ ผมก็เลยเปิดไปเลย ผมก็เลยเปิดเขาเลย
ครับ
แล้วพอเปิดเสร็จน้องผมโดนสวนที่เลเบล ผมก็เลยไล่แทงแล้วก็ปล้นเขาเนี่ยแหละ มีแค่นี้อะครับฝั่งเวอร์
ใช่ทำนองนี้ครับ
ฮาร์ดมีอะไรแย้งไหมครับ
เขาบอกว่าอะไรนะคะ ยืนคุยกันเหรอเขาอยู่บนรถไม่ใช่เหรอ
หืม หมายถึงเรื่องไหนครับ เรื่อง
เอาง่ายๆอะครับ คือเอาง่ายๆคือพวกผมคุยกันแล้วคุณมาได้ยินแล้วคุณเอาไปบอก RF อันนี้จริงไหม
นัวจัดเลย
แค่นี้ครับ
เขาถามเฉยๆค่ะเขาถาม
แล้วคุณได้บอกไหมครับ
เราก็แค่บอกว่าเออเนี่ย เนาะถามน้องคุณก็ได้ค่ะ ว่าแบบเขาคุยกันอะว่า อุตส่าห์ส่งจีให้ตลอทำไมตลอมาน้อยจัง ประมาณเนี้ย
อ้าวแล้วทำไมตอนหน้าแลนไม่อธิบายแบบเนี้ย ตอนหน้าแลนคุณแหลมมากเลยนะ
ให้เราได้อธิบายหรือเปล่าล่ะคะก็แทน
ผมถามคุณแล้วครับ แต่คุณแหลมมากเลยคุณก็บอกก็พูดจริงทำไมอ่ะ คุณถามผมแบบเนี้ย จริงไหมหน้าแลนอ่ะ
ก็ถามก็ตอบไหมคะก็พูดจริง
ไม่ได้ยินอ่ะ
ก็ตามนั้นไงครับ
ก็ตามนั้นไงครับ งั้นก็ตามนั้นนะครับ ตามนั้นก็คือก็ตามพี่พูดเนี่ยครับ ไม่มีใครโกหกถูกไหมพี่เล่าให้สภาฟังเนี่ย
ก็ไม่ได้มีใครโกหกครับ
ก็เท่ากับว่าน้องคุณแจ้งตลอจริงอะดิถ้างั้นอะ
ไม่ได้แจ้งครับ
อ่ะก็ตามความจริงไม่ใช่เหรอคะที่
ตอนนั้นที่ตีกับ
เฮ้ยอะไรพี่เม่งสตาร์บอยหาเรื่องให้
ตลอมาแล้วว่าผม
ตลอเขาก็ยืนยันแล้วไง
ผมก็บอกคุณแล้วว่าผมล้อเล่น
ตลอเขายืนยันมาแล้วครับว่าไม่มีข้อความส่งไป
เขาไม่ใช่ตำรวจอะ
แล้วน้องผมก็อธิบายให้คุณฟังไปแล้ว
คือเอาง่ายๆครับ
แต่คุณก็ยังที่เลือกที่จะไปพูดให้ RF ฟังให้เขาเข้าใจผิดถูกไหม
คือคุณนะครับเป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกผมโดน RF เสิร์ฟครับแค่นั้นเอง
อุ้ย
ผมก็เลยตามมาคิดบินกับพวกคุณนั่นแหละครับ
แต่ถ้า
แล้วพอ
คราวนี้เล่นนะครับมันก็เป็นคำพูดที่ออกมาน้องผมก็แค่ไปบอกฝั่งนู้นที่ได้ยินหรือ
เอาแล้วเอาไปบอกทำไมอ่ะแล้วเอาไปบอกทำไม
อ่ะแป๊บนึงนะคะ
ถามไม่ใช่เหรอครับ
ถ้าในความเป็นจริงแล้วเวลาที่แบบพูดอะไรสักอย่างแล้วเขาหัวเราะแบบขำกบเกลื่อนอ่ะเราจะให้คิดยังไงเหรอคะแบบเป็นเรื่องล้อเล่นเหรอ อันนี้
ไม่คือณตอนนั้น
สถานการณ์ตอนนั้นคือมันไม่มีใครล้อเล่นเลยนะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าใครล้อเล่นหรือไม่ล้อเล่นนะแต่คือคุณประเด็นอ่ะคือคุณเอาไปบอกเขานะ
คือณตอนนั้น
วันนี้เมื่อเรารันยังวะ
ก็พูดต่อด้วยนะว่า
เมื่อเรารันจัด
นึกว่าเป็นตำรวจนี่มันไม่ใช่ตำรวจ
มาซี่ขอไอติมหน่อยมาซี่
ล้อเล่นนะครับล้อเล่นน้องมันก็พูดจริง
1219เอ้ย1216
แต่การขำกากมันเหมือนไม่ใช่การล้อเล่นเหมือนเป็นการ
อ้าวแล้วถ้าพวกผมจะล้อเล่นกันแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณนะ
แต่
มันเป็นหนักส่วนไหนของคุณนะอะผมถามหน่อยถ้างั้นอะ
คือในความ
1216มาซี่เมื่อไหร่อะ
อันนี้ คือคุณ
รู้จักกันหรือเปล่าคะที่แบบจะ
มาซี่ไอติม
ใช่ไงครับก็เราไม่รู้จักกันแล้ว
1216เมื่อไหร่
เรื่องของพวกผมไปบอกให้คนอื่นฟังไหมอะ
ในความหมายตรงเนี้ยคือคุณรับผิดชอบ
ถามค่ะ
ใช่แต่คุณสามารถรับผิดชอบคำพูดตัวเองได้ไหมในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับคือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากคุณคนเดียวเลย
Thank you
แล้วประเด็นอ่ะคุณรับผิดชอบคำพูดตัวเองได้ไหมในสิ่งที่ตัวเองเอาไปบอกต่อหรือเอาไปพูดต่อครับ ถามว่าคุณเดือดร้อนอะไรไหมไม่แต่ทางผมเดือดร้อนเนี่ยครับณตอนนั้น ถูกไหมแล้วพอณวันเนี้ย คุณจะมาเรียกร้องอะไรจากตรงนั้น ในเมื่อมันเป็นคนในคำพูดเนี้ยมันหลุดออกมาจากปากของคุณเอง
เออ
ซึ่งคำพูดของคุณอ่ะมันมีน้ำหนักมากพอขนาดนั้นไหม
เออ
พอมาดูตอนเนี้ยคุณรับผิดชอบคำพูดตัวเองได้หรือเปล่า อันนี้ผมถามกลับครับ
ผมมองว่าถ้าคำว่ารับผิดชอบคำพูดตัวเองเนี่ยคุณก็รับผิดชอบคำพูดตัวเองที่คุณล้อเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ผมรับไปแล้วไงครับ ใช่แล้ว
ก็รับแล้วไงครับ
คุณรับได้
เกี่ยวกับเราเยอะเรื่องเนี่ย
บอก ในสิ่งที่น้องผมได้ยินแค่นั้นเองผมไม่เข้าใจว่ามันผิดอะไรอะครับ
ก็ผิดที่ผมนี่ไงครับเนี่ย
ตอนเนี้ยคือคุณอ่ะจะรับผิดชอบคำพูดของตัวเองได้บ้างหรือเปล่าครับเพราะทางผมก็รับไปแล้วเหมือนกัน
ถ้าถามอ่ะคุณเป็นคนล้อเล่นถูกไหมและ RF กับพวกผมอะก็ไม่ได้รู้จักคุณ
เราทำให้ฮาร์ด
RF มาถาม
โดนกระทืบปะวะ
ผมก็แค่ไปบอก RF ที่น้องผมได้ยินไม่ใช่เหรอครับ มันต้องรับ
ชิบหายละ
อะไรอะครับ
มึงให้มัน
แต่คือการเอาเรื่องของแก๊งอีกแก๊งหนึ่งไปบอกกับอีกแก๊งหนึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควร
ยืมรถเลย
ผมล้อเล่นกับคุณแล้วคุณไม่พอใจคุณไม่มาตีเองอะ
อยู่แล้วถูกปะ
อ๋ออย่างนี้ผมก็เอาแก๊งคุณไปล้อเล่นกับใครก็ได้ถูกปะผมก็อย่างนี้ผมก็เอาเรื่องที่คุณล้อเล่นไปบอกแก๊งไหนก็ได้ใช่ปะ
ก็ได้ครับ แต่ถ้าผมไม่พอใจผมก็สามารถตีได้แต่ผมก็ไม่ได้ทำ
ก็นี่ไงครับ ก็พวกผมไม่พอใจไงครับ ก็นี่ไงครับ ไม่พอใจไงครับ
รู้ความเปล่าวะ
เออ
จะเบาเบาเบา
เบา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 หน่อยเบาหน่อยเบาหน่อย
เอาให้สภาเขาตัดสินดูครับ
ฮะนั่นเตี่ย IF ไม่ได้เตี่ยคุณ
ไม่ก็แทงไปแล้วยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรผมก็โดนแทงผมก็งง
ไอ้ไซมอนแกดีจะฟังผู้หญิงพูด
อย่างวะ
ช่วยไม่ได้
พี่ครับมีไอติมไหมครับ
มีอะไรอีกไหมครับ ผมจะได้ไอ้นี่หน่อย
เอาเลย
ให้สภาพูดเลยพี่
ว่าจะใช่ครับฮาร์ดสวนจริงไหมครับ
ต่อยครับต่อยพี่ผมครับ
ขอหลักฐานนะครับ
สภาเบอร์อะไรครับ
ยองครับ มีไอติมไหมครับ
74458
ไอเทลเอาไอติมให้จ่าย
What's up bro
เป็นหมัดใช่ไหมครับ
ไอติมหมดแล้ว
ครับ
ไปสองหมัดนะน้อง
ไอติมหมดแล้วเหรอ
จ่ายดีแล้วมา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 
โอ้พี่กูหน้าปูดหน้าแก่เลย
1212ครับ
ไม่ได้บอกครับ ผมเดินไปถามว่า
ขอบคุณครับ
เอ้ยเรียกไปแลนด์ทำไมไม่ไปอ่ะ แล้วเขาก็แบบมีอะไรเหรอครับ แล้วเขาก็ต่อยผมอ่ะ
What
ใช่เหรอครับ ใช่ครับ
What คนดูครับว่างๆก็เนี่ยนี่ครับลิงก์ donate นะครับลิงก์บางหมดเลยครับลิงก์ donate นะครับฝาก donate กันด้วยนะครับ จะครบหลอดแล้วจะครบหลอดแล้ว อีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์จะครบหลอดแล้ว
ถ้าเขาแทงกันหลบหลังพี่นะเห็นป่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้เหมือนคุณหาจะไม่เชื่อ
ต้องหลบหลังพี่หย่องนะ เพราะว่าพี่หย่องหน้าด้านเหมือนกำแพงนะ
น้องผมว่าเช็คตัวบัคให้หน่อยให้ต่อยครับ
พี่หย่องเป็นกำแพงให้ได้นะ
ไม่ลดเลย
ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่ได้พูดครับ
ผมแค่เดินมาถามว่า เรียกไปแล้วทำไมไม่ไปเขาก็บอก
พี่ก็ถามว่าที่เขามีหลักฐานหรือเปล่า
พี่จะว่าพี่ผมปากตอแหลเหรอ
ซื้อไอติมหน่อยครับ
ผมก็รับฟังจากน้องมาครับ ผมก็ไม่รู้
ไม่มีหลักฐานไหมครับ มีหลักฐานไหม
ผมว่าผมจะถามสภาคิดว่าน้องพาร์ทนะครับ มันมีเรื่องกับแก๊งไหน บ้างนะครับ คราวที่แล้วก็มีเรื่องกันผมก็เลี่ยงก็ยังไม่เตะผมยังไม่ได้พร้อมไม่ได้เล่น
อันนี้ผมก็ไม่รู้กับคุณ
ตั้งใจไม่ตั้งใจผมไม่รู้แต่ผมโดน
ขอสักครู่ครับผมกำลังแจ้งสภาว่า
เฮ้ยเขาบอกว่ามึงอย่าเสือกเงียบๆหน่อย
คำนึงนะครับว่ามัน
ใครเป็นอะไร
ผลหรือเปล่ามันดูแบบเป็นอย่างนั้นหรอ แค่นั้นครับสภาลองตัดสินใจ
เดี๋ยวให้สภาว่าก็ได้
ตามรูปภาพเลยครับสภา
ตามรูปภาพก็ สวนจริงหมัดเต็ม
เบ้าเลยหรือเปล่าครับ
งั้นก็ชัดแล้วหรือเปล่าครับทางนั้น
เบ้านะแก่เลย
แก้มซ้ายหน้าอ้วนเลยพี่ผมอ่ะ
เอาหน้าเวอร์อย่าไปเล้าฟังสภาต่อ
แบบนี้ผมแบบอยากเล่นแก๊งไหนก็แบบบอกเขาไปเช็คตัวบั๊กแล้วก็แบบเอารูปมาส่งสภาอย่างนี้ก็ได้หมดเนี่ยถูกไหมครับ
ฮาร์ดมีหลักฐาน
แล้วมีอะไรยืนยันไหมครับว่าพวกผมบอกให้เช็คตัวบั๊กอะ
ยงให้คนอื่นมาตีผมก่อนต้องเริ่มจากแบบนี้พี่
กว่า เวอร์ซาเช่มันบอกให้หาเช็คตัวบั๊กแล้วถ่ายรูปแล้วเนี่ย ฮาร์ดที่เราจะไปเปิดเวอร์ซาเช่กว่าไม่มีทางอ่ะ
ไม่มีพยานแถวนั้นปะที่ได้ยินอ่ะ
มีคนที่เลเวลที่รู้จักปะล่ะ ที่อยู่ตรงนั้นอ่ะเรื่องเซบัสไม่ได้
So it's really desire
อะไรนะเป็นวิธีของเราคืออะไรนะครับ
กูหาโดนล่อซื้อไอ้เหี้ย
ได้พูดว่าเป็นวิธีของเราหรือเปล่าอะไรนะครับไม่ได้ยินไหม
อะไรครับเพราะผมพูดเอง
เขาบอกว่ามันเป็นวิธีของ
เราดีหมาครับ
ผมก็เลยเอาคำพูดคุณมาที่ในสภานี่ครับว่ามันเป็นวิธีของเขาหรือเปล่า
หลักฐาน
เฮ้ยพี่แก้มอย่าไปสอดฟังคนอื่นที่เขาคุยกัน
เงียบครับเงียบหน่อยเงียบหน่อยหลักฐาน overlay นะครับก็ต้องถือโทรศัพท์นะครับแล้วก็อัด overlay ครับ
มีพยานไม่ได้ใช่ไหมครับ
ผมก็มีพยานเนี่ยหลายคนน้องๆผมอยู่ด้วย
ผมก็อยู่พยาน
รูปที่ส่งมามันโล่งเลยนี่น้องมันไม่มีคนเลยนี่
อ้าวถ้ามันโล่งก็เอ้า
ใช่วงไม้มันคงไม่ถึงหรอก
ไม่ใช่น้อง โล่งๆ
เปิดพี่วินไปบอกเขาเปิด shouting หรอ
รูปหลักฐานนี่มีคนเยอะมากเลยเนาะถึงมีพยานได้
ไม่มีคนเห็นครับผม
ไม่มีครับไม่น่ามีนะไม่น่ามีคนนะอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เพราะถ้าเขามีผมก็มีครับ
ให้เป็นสภาตัดสินใจก็ได้ครับลองคำนวณ
โอ้ยบอกคำพูดว่าคุณที่ใส่พวกผมมาก็ดูมันพอสมควรนะครับเนี่ย
กล้าเสียมแต่ไม่เล่นหรอคะพาร์ทแต่กล้าไปเสียมกับแก๊งอื่นหรอ
คุณยอมรับเองว่าคุณพูดไม่
เดี๋ยวเวอร์ซาเช่ก็โดนพวกกูอ่ะ
แต่พวกผมก็แค่ไปบอกรีเฟกตามที่
ช่วงนี้เหมือนมาคุมลูปปูนอ่ะไม่ชอบ
ก็เลยอยากล่อ
เคครับเคครับแก๊งขี้ฟ้องเคครับ
พอแล้วพอแล้ว
เขาถาม
พอแล้ว
รบกวนไม่แซะกันตรงนี้ได้ไหมคะ
ทะเลาะกันแล้วครับผมแค่มาอธิบายครับผมสภา
หมวกดำเยี่ยมหน่อยครับฟังสภาหน่อย
ครับครับ
ก็มันสวนแล้วอ่ะมันก็พยานไม่มีใช่ไหมครับ สรุป ผมไม่ได้
มีแต่หลักฐานเป็น overlay ครับ
overlay แบบไหน
overlay ต้องถือกล้องโทรศัพท์ด้วยนะคะ ขอเป็นจากภาพแบบจากหน้าจอโทรศัพท์นะ
เฮ้ยสภารู้จักคำพูดที่ใส่กันไปใส่กันมาก็น่าจะไอ้นี่อยู่แล้วมั้งครับเนี่ย
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ
จากหน้าจอโทรศัพท์
คำว่าหน้าจอโทรศัพท์ก็คือต้องทำ
ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
แล้วก็ใส่อย่างเงี้ยครับ
อันนั้นถึงจะใช้ได้นะ
ใช่
เนี่ยแบบเนี้ยครับพี่รู้ความไหมครับพี่ในโทรศัพท์ครับพี่รู้ความไหมครับเนี่ยเขาเรียกว่าถือโทรศัพท์ครับพี่รู้ความไหม
บ้าพี่บ้ากลับมาเดียวกันเขาน่าจะรู้แล้วแหละ เขาน่าจะเรียนรู้แล้วไม่น่าเรียนรู้ช้าหรอก
หมัดเขาสาวขนาดนั้นจะถือมือถือข้างไหนแล้วครับเนี่ย
ถืออยู่ข้างล่าง
โดนหาเน่าโดนหาเน่า
มีไหมครับหรือว่าหาอยู่หลักฐาน
ผมรอสภาครับ
ผม
สภาเขารอคุณน่ะ
เอางี้ผมสรุปให้สภา
ครับหลักฐานน้องเขาไม่ได้ถือโทรศัพท์อยู่แล้วครับ
ก็แค่นั้นแหละครับ
โอเคตามนั้นครับสภา
หลักฐานรับแล้วครับจากเวอร์ที่ว่าฮาร์ดสวนเห็นแล้วครับ
แต่เขาไม่มีครับสภาคุยต่อเลยครับ
เวอร์อยากเล่นเท่าไหร่ครับ
เอาแล้ว
ให้พี่เอ็กซ์พูดนะทุกคนไม่ต้องอันนี้
เฮ้ยเราตอนนั้นเราโดนเป็นเท่าไหร่วะ
30
เราโดนเปิดแรก50พี่
ทบต้นทบดอกไหม
4M 50 ใบครับผมเสนอแล้วกัน แล้วแต่สภาเลยครับแล้วก็แล้วแต่ทางการมาเลยครับใช่ครับ50 แต้มครับ
PM ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพนี่ limit
ฮาร์ดครับมีเสนอแบบอะไรกับเบอร์ไหมครับแบบ
ไม่หมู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 
ส่วนตัวได้
เดี๋ยวขอปรึกษาสักครู่ครับ
ได้
ผมมันอันเท่าไหร่ครับพี่
จะคุยไกล
ระวังลื่นนะครับระวังลื่นนะ
ไอ้ต้าไม่ต้อง
เราไม่ต้องพูดสิ
เดี๋ยวเดวิดเดี๋ยวดี
ไปคุยกับฮาร์ดมันจะดูน่าเกลียดไหม
เอา
น่าเกลียดพี่น่าเกลียดอย่าเลย เรื่องไปคุยแล้ว
แกบอกระวังลื่นเป็นห่วงเป็นฝนตก
มึงเชื่อกูนะมึงอยู่มึง
เรื่องเนี้ยใครผิด
จ้า
แห้ง
เรื่องนี้เหรอ RF ผิดครับ
ไปเอารถมาใส่
RF เป็นคนผิดนะเรื่องเนี้ย
หรือเปล่า
ไอยังไม่พอใจเนี่ย
ไม่วิปเปอร์มันดังมากเลย
ผมขอเบอร์ให้
ไอ้เหี้ยไอ้ยาวเวอร์ซาเช่เนี่ย
เบอร์อะไร
รออะไรอ่ะ
เบอร์
อะไรอ่ะ
วิปเปอร์มันดัง
มีกูมี
เขาไม่เถียง
คือพี่ฮันเป็นหนอน
ก็คือแบบว่าต้นเรื่องคือ RF นะครับคุณหรือเปล่า
ไม่กูเอาตรงๆตอนนี้กูก็ไม่กล้าคุยกับเขาเว้ยกูรู้สึกว่าทำให้เขาโดนตีอ่ะกูไม่รู้จะโทรไปคุยอะไรกับเขา
ทำตัวให้มันดีๆกันหน่อย
คือหลังจากเนี้ย
ถ้าเอาให้เข้าเทียมอ่ะมึงก็ต้องไปตีฮาร์ดต่อ
ไม่เหมือนที่บอกเลยว่าตอนนี้เพราะว่าให้เราช่วยได้แค่ให้ยืมรถหรือก็คิดราคาครึ่งหนึ่ง
มันต้องคิดราคาอยู่แล้วจะให้ช่วยยังไงไม่ได้
ใช่มันพันธมิตร
มันก็คิดครึ่งหนึ่งไง
ไอเป็นห่วงฮาร์ดนะเนี่ย
นี่ก็วิปเปอร์อยู่
ยังเลย
ใครได้ยินก็มาดิไอ้สัตว์
นี่แหละ
ไอ้กูยังไม่ได้โกรธเหี้ยอะไรเลยกูดูว่าเขาเล่นกันอยู่
โอ้ยเช่าโอ้ แท็ก อยู่
ไม่ใช่เป็นไร
พี่มินเป็นไรอะพี่
พี่ไอ
อ๋อ ให้พูดได้ไหมให้พูดได้ไหมเดี๋ยวเชาติ้งให้เลย
ไม่มันแถบให้เรานะ
เคยโดนล่อลวงแล้วนี่
ไม่มีเลย
นิวผมสีอะไรทำไมผมคนละสีกับพี่อ่ะ
ลิงกับหมาเป็นไงบ้างไม่รู้อ่ะ บอสมายังอ่ะ รอดูครับรอดู ดูตัวพี่บ๊อบนี่ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ไปยังฮึมอยู่
อะไรครับ
ลุงกูทำเหี้ยแล้วนะ เฮ้ยลุงเวลาบูบูเนี่ย
ได้ยินแล้ว แหม ใครจะจำหวานใจตัวเองไม่ได้
เฮ้ยมาซี่เป็นไรมันไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะเว้ย
ขอโทษแอมไม่ได้ตั้งใจ
พอใจไหมครับเบอร์พอใจไหม
เบอร์เสนอไปแล้วอะครับว่าเท่าไหร่อะ
ครับ หาเท่าไหร่นะครับ30 กับ 1M ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวต้องขอเวลาเตรียมบัตรประกันนิดนึงนะครับเพราะว่ายังไม่ค่อยมีกัน
ส่วนมาแล้วอะครับเมื่อกี้ทำไงได้
ส่วนแล้วมันต้องเล่นนะครับถ้า ให้เวลาไปทำบัตรประกันน่าจะยากครับ
ลุง
ถ้าอย่างนั้นสภาพงั้นเดี๋ยวคุยเรื่องต่อรองเรื่องแบบไอคะแนนกับไอ้นี่ก็ได้ครับกับราคาสินสงครามก่อนก็ได้
ผมเสนอว่าคือสภาปัดครึ่งเลยก็ได้มั้งครับเพราะผมก็ครึ่งคนละครึ่งทางพอจะได้ไหมครับ เรื่องที่พวกผมเสนอไปกับเขาเสนอมา
หรือสภาลองเคาะเรื่องไหมครับว่าเรื่องมันควร ลองวิเคราะห์เรื่องดูครับว่ามันควรได้กี่ใบ ผมก็ของไม่เยอะกันนะครับ
สักครู่ครับ
ลุงเด่น
ไทเด่น
อันนี้ผมบอกสภานิดนึงอันนี้ผมอยากให้ตัดสินจาก เหตุการณ์ทั้งหมดนะไม่ได้ตัดสินจากของของเขานะ เพราะว่าถ้าตัดสินจากของเขาต่อให้ของเขาเยอะเขาน้อยหรือว่าอะไรเงี้ย ผมว่าไม่น่าโอเคเท่าไหร่
กฐิน
อยากให้ตัดสินจากตัวเรื่องเลยครับ
กฐินไปไหนอะ
ขาย
น้องน่าจะไปแล้ว
อุ้ย
นี่แหละครับช่องทางพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตของเฮดของฮาร์ด กูขายเลยแบบ
แป๊บนึงครับรอสักครู่นะครับ ประชุมกันอยู่แป๊บหนึ่ง
มาไม่เป็นไรรอสภา
เตรียมของเลยที่เหลือไปเตรียมของเลย เหลือกูกับเบิ้มมา
ไม่ก็รู้ที่มาเวนต่อย
พี่ชาเขาจะพูดอะไร
เดี๋ยวตรงนี้ฮึมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมีคู่หลักต่อ
นี่หูเลยครับ
ได้ยินครับ
ลอยลอย
ได้ครับได้
ชาโคไปไหนได้คุยงานฮึมอยู่คุยงานฮึมอยู่เมื่อกี้
50 cm
เรื่องใหญ่จริง
จะเท่าไหร่สอง
อย่างที่บอสพูดเลยเรื่องใหญ่จัด
ไอ้นี่
ใครอ่ะ
เลิฟ
อ๋อเปลี่ยนสีผมเหรอ
อย่า
เป็นไงบ้าง
สบายดีแต่ปีเปอร์ปะเนี่ย
วิปเปอร์แต่วิปเปอร์ที่นี่
ใครเขาพูดอะไร
เออจริงด้วย
จะเป็นคำตอบที่ไม่อยากได้ซะเลย
เอ้ยพ่อมึงตายแหละไอ้เหี้ยเนี่ยมึงหาเรื่องให้กูนะมึงนะไอ้เหี้ยคนเดียวมึงยิ้มเหี้ยอะไรมึงหาเรื่องให้กูนะไอ้เหี้ย เฮ้ย เดี๋ยวจะไม่มีกูมา stream ให้มึงดูแล้วถ้ามึงยังติดแซวไม่เลิกน่ะ จะไม่เห็นภาพกูมา2 ทุ่มแล้ว อาจจะไม่เห็นภาพกูมาตลอดไปเลย ไอ้เหี้ยติดแซวนะมึงเนี่ย
แล้ว
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูจะหายไปตลอดกาลอ่ะ ไม่ใช่กูไม่มา stream นะกูมาไม่ได้
ครับคุย
โดนอ่ะ
ครับก็ เงิน
ไอ้เหี้ย
แต้ม40 แต้มครับ
ได้ครับผมทางเวอร์ไม่มีปัญหา
ยิ้มเหี้ยเลย
ตอนแรกๆเห็นบอกจะไม่มีสิ่งสงครามอันนี้มันปรับมามีแล้วเหรอครับ
อันนี้เราคุยกันไปนานแล้วนะคะ เรื่องการเล่น story
ครับผม
มันขอสอบถามหน่อยครับสภา อันนี้เรื่องเดียวกับเรื่องรีเฟกเลยทำไมพวกผมได้เล่น40กับตอนรีเฟกเล่นแค่30แล้วครับ
เดี๋ยวผมอธิบายแทนสภาให้ก็ได้ครับ เพราะตอนเนี้ย
เอาฟังสภาดีกว่าครับ
ผมฟังสภาแล้วกันครับ
ไบร์ทอย่าไปยุ่งเลยครับ ให้เขาฟังสภาเถอะครับไบร์ท
โอเคครับ
แต่ผมจะบอกสภาว่าถ้าเรื่องทางรีเฟกผมตกลงกันครับ ก็เห็น
เงินโดก็ไม่ต้องเอาอาทีหลังอย่ามาขอนะ
เรื่องที่ว่าเขาจะผิดกันใช่ไหมครับ
โอ้ย
ใช่เข้าใจ
เงินโดอ่ะอยากได้ไหมก็อยากได้แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องที่มึงจะมาสร้างความร้าวฉานในบ้านกู
ไอเนี่ย30 ใบอะไรกับนั่น
ไอ้เหี้ยมึงก็ดู stream ของกูไปเงียบๆก็พอละ
แล้วครับ เห็นว่าเงินจำนวนของ
ไอ้เหี้ยนี่
VSC เสนอมา 4M มันเยอะเกินไปเราก็เลยลดเหลือ 2M แล้วก็ฝั่งฮาร์ดเสนอมาว่าขอ 30 ใบ
อาการออกไอ้เหี้ยละกูอะไม่มีเหี้ยอะไรเลย ก็มึงฟังคนเขาพูดมาปุ๊บมีแต่คนดูนะพิมพ์ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้พูดอีกเป็นเหี้ยอะไรเลยมึงอะอาการออกกันไอ้เหี้ย
ก็คือ
ไอ้เหี้ยถ้าพวกมึงเป็นโจรก็โดนจับไอ้เหี้ยเลิกลักชิบหายเลย
ไหมล่ะแต่ถ้าจำนวนสกอร์นะอะไรนะจำนวนอาวุธอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ตามใบละ4-5 แสนเท่าไหร่อ่ะ
เออก็ฟังอยู่
ราคาขึ้นจากตอนนู้นต่างกันใบละแสนเลยนะครับ
เอานะครับผมว่าควรเคารพการตัดสินใจของสภาอยู่ดีอะครับ
อันนี้คุยกับสภาอยู่ครับขออนุญาตนะ
ใช่ครับอันนี้ผมก็พูดในวงกลางเหมือนกันครับเพราะเผื่อคุณไม่เคารพสภา
เคารพ
สภาพอผมคุยกับสภา
ไม่ได้พูดแทรกเหมือนพวกคุณนะ
ถูกครับ
ผมก็ไม่ได้พูดแทรกนะผมแค่อธิบายให้ฟังเหมือนกัน
ก็ได้ก็ได้
ก็ได้
ไม่เป็นไรหรอกไบร์ท
ถ้าอย่างเราอะ
พูดไปก่อน
ผมแค่ถามสภาเฉยไม่ได้
ผมไม่ได้ยินเสียงพี่
กวนตีนไอ้เหี้ยหาด
ริวอะ ริว
นี่ถ้าจริง ๆ ถ้าเป็นพวกผมนี่ปากขนาดนี้ผมไม่กล้าพูดนะครับเนี่ยว่าของไม่พร้อมอะ
เอาตามที่เราคุยในวอลเลยไหม
ไอ้เหี้ยก็ได้ก็ได้
จากปากพวกคุณนี่ก็ดูพร้อมนะครับเนี่ย
ก็ได้
กวนตีนจัด
ก็ได้ถูกไหมสภาเขา
เริ่มอุ่นแล้วไอ้เหี้ยมันจะเริ่มอุ่นแล้วเจอก็ได้ไปเริ่มอุ่นแล้ว
สภาตัดสินให้แล้วค่ะ
ไม่ผมทราบนะครับ เรื่องตัดสินนะครับ แค่ถามเฉยๆครับ
หนึ่ง
เมื่อกี้เบิ้มถามว่าอะไรนะ
เห็นบอกก็ได้ก็ได้ก็น่าจะจบแล้วไหม
คุยกับสภาก่อน
สรุปเลยครับ ผมพูดกับสภาอยู่ครับ
ผมคุยกับสภาครับ
มีมาเลย
เงียบด้วยนะ
เจ็บคอแทนใจเย็นๆ
ครับ
เงียบด้วยค่ะ
เออหยุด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 ไหมหยุดได้แล้ว
เมื่อกี้เฮียอะไรอ่ะทีเล็กออกจาก จูราสสิกเวิลด์เหรอไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยทีเล็กออกจากจูราสสิกเวิลด์ไอ้เหี้ย เมื่อกี้ตัวอะไรร้องอ่ะ
ผมรอฟังอยู่ครับ
ไม่สภาตัดสินแล้วครับ
พี่อดำถึงไหน
นั่นแหละ
เฮ้ยคำรามอ่ะ
ล้าน
อ่ะงั้นตัดให้เป็น 40 2M ค่ะตามนี้เลย
ครับ
เหตุผลที่เป็น 40 ที่ไม่ใช่ 30 นะคะเพราะว่าตอนนี้เรา เพิ่มจำนวนสล็อตแล้วเนาะ แบบเดียวก็จบละแต้มเรานับเป็นแต้มนะคะย้ำอีกทีว่านับเป็นแต้มไม่ได้นับเป็นบัตรตามบัตรนะคะ
ของเราไม่เก่าเลย
ครับ
อันนี้ตกลงเวลากันได้เลยค่ะ
ไอ้เหี้ยทีเล็กตื่นเมื่อกี้
ไม่เถียงกันแบบเมื่อกี้อีกนะ
เริ่มเลยครับของเวอร์คือเริ่มเลย
ไม่ ฟังก่อน
ครูดาวให้หน่อยครับเดี๋ยว
คือตอนที่ผมเล่นตอนนั้นพี่ก๊อฟก็ให้เวลาเตรียมตัวครับ
ครึ่งชั่วโมง
คือ
พี่เล็กตื่น
ไอ้เหี้ยเราเริ่มประมาณกี่โมงครับสภา
ถ้าให้ก็ให้ครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
โอเค
ได้ครับได้ แล้ว
แล้วกับไอ้วิธีการเล่นนะครับ วันหนึ่งกำหนดกี่ fight หรือยังไงครับ
วันหนึ่งกำหนดหนึ่ง fight แล้วก็การเข้ามาเล่น story ขั้นต่ำ5 ชั่วโมงในระยะเวลา peak time 1 ทุ่มถึงตี 2ค่ะ ต้องอยู่ให้ครบ5 ชั่วโมง และมีหนึ่ง fight ขั้นต่ำเข้าใจตามนี้นะคะ โอเคไหม
อ๋อแล้วปลดหมอปลดตำรวจไหมครับ
อันนี้เราคุยกันเลยค่ะ ว่าจะปลดหรือไม่ปลด
ไม่ปลดครับ
ไม่ปลด
แล้วถ้าทางผมปลดอะครับ
ต้องยินยอมทั้งสองฝ่ายค่ะ ก็ไม่ปลดเนาะ
มีย้ำอาวุธไหมครับ
ฝั่งผมไม่ยินยอมอ่ะฝั่งผมอยากปลด
ทางเวอร์ขอเสนอเป็นปลดอะครับ
ก็เขาไม่เล่นอ่ะ
เรื่องปลดต้องยินยอมทั้งสองฝั่งค่ะ
บอสเทลต้องหยุดสงครามครั้งนี้นะก่อนที่จะมีคนสูญเสียไปมากกว่านี้ครับบอส
เบื้องต้นไม่ย้ำ
กูไม่เข้าไปเล่นอ่ะเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอไอ้เหี้ยทีเล็กคำรามอ่ะไอ้สัตว์
ในกรณีที่
น่ากลัวชิบหายเลยไอ้เหี้ย
อย่างเงี้ย
ถ้ากูเข้าไปแขนน่าจะขาดอ่ะ
แล้วผมจะต้องผมอุ้มได้ต้องทำยังไงอะครับ
ใครไปปลุกทีเล็กไว้สัตว์
มารยาทนิดนึงครับ
มารยาทนิดนึงครับ
อ๋อดีครับผมถือว่าผมสอนได้ดีนะเนี่ย
พี่คุยเองพี่
ใจเย็น
เวอร์ไม่ต้องคุยแล้วเดี๋ยวพี่คุยเองว่าต่อเลยครับ
ใจเย็นใจเย็น
คือสมมุติว่ากรณีสมมติผมเจอฝั่งเขาที่ไม่มีบัตรประกันตั้งแต่เริ่มต้นไฟแรกอะไรเงี้ยหรือไม่เจอเลยอย่างเงี้ยผมต้องทำยังไงครับ
กรณีไม่เจอเหรอคะ
ใช่ครับใช่ใช่กรณี
อันนี้เราคุยกันได้เลยนะคะ ว่าเราจะย้ำหรือไม่ย้ำหรืออะไรไงเราคุยกันได้เลยนะ
ไม่ย้ำอยู่แล้ว
เราตกลงกันได้เลยนะคะ
ที่แบบว่าถ้าไม่มีบัตรประกันแล้วไปสวนก็ อาวุธโดนไปเหมือนเดิมอะถ้าไม่มีก็บอกเขาให้ไป เอาเพื่อนหรือสภามีให้กู้ไหมอะครับ
เทลอดีตที่เคยหอมรันจวนรักเก่าที่ยังไม่ลืมเลือนรักของเราไม่เก่าเลย
เฮ้ยมันเป็นเหี้ยอะไรนะ
ไม่มีให้กู้ยืมค่ะ
กรณีแบบนี้สภาสมมุติว่าจะอุ้มเขาแล้วแต่เขาไม่มีบัตรประกันอย่างเงี้ยครับคือทางผมต้องปล่อยไหมหรือว่าจะต้องเสียคะแนนหรือว่าอะไรไงไหม อันนี้สอบถามเผื่อแบบว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ
อือฮึ
ถ้าบัตรประกัน มีครบทุกคนไหมคะหรือว่าเป็นยังไงทางฝั่งเรา
ไม่ครบทุกคนครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็มีคนละใบ แต่ถ้าเวลาครับน่าจะได้อยู่ครับ คนละใบครับ
ให้ได้ครึ่งชั่วโมงอะค่ะให้ได้มากสุดเลย
ได้
ครึ่งชั่วโมง
เราต้องลองดูก่อนครับเพราะว่ายังไม่ได้เตรียมของไว้
ไม่เขาจะเล่นเลย
งั้นถามต่อนะครับสมมติว่าสมมติผมอุ้มคนคนหนึ่งไปแล้วใช่ไหมแล้วเขามีใบเดียวแล้วรอบหน้าผมมาเจอเขาอีกก็คือถ้าไม่ย้ำคือผมต้องปล่อยเลยถูกไหมครับ
รู้แล้วไอ้ดับมันรู้แล้ว
ถ้าเป็นในเคสแบบนี้เราเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะถ้าสมมุติว่าโดนอุ้มไปแล้ว แล้วออกมายังไม่มีบัตรประกันถ้าสวนอันนี้รับสภาพโอเคตามนี้ไหมคะ
ครับเข้าใจ
แล้วถ้าไม่สวนนะคะ
ไป
<laughs>
อันนี้เราจะเอายังไงอะ
ถ้าไม่สวน
จะรับสภาพเลยไหม
ไม่มีบัตรประกันเล่นต่อ
ไม่สวนไม่มีก็ต้องหักแต้มหรือเปล่า ไม่งั้นอย่างนี้ก็ไม่อย่างนี้ถ้าไปรอบนึงแล้วก็ไม่ต้องถือบัตรประกันก็คือรอดอะดิถูกไหมถ้าเกิดว่าไม่ย้ำอะ ถ้าเรารอบนึงเราแค่ไม่ต้องถือบัตรประกันอะถูกป่ะสภาอ่ะครับต่อเลย
เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้า ไปแล้วหนึ่งรอบแต่ไม่พกบัตรเองอันนี้รับสภาพแล้วกันเนาะ
เราก็คือหา
การเหลี่ยม
หาย้ำได้นะครับ
ถ้าเหลี่ยมก็หายได้ครับแต่ถ้าไม่
ก็คือย้ำถูกไหมครับ
ก็คือย้ำใช่ไหมครับที่สภาหมายถึง
ถ้าสมมติว่า
มันทำอะไรได้อีกอะ
ไม่พี่สภาแต่ถ้าเกิดแบบออกมาเจอแบบไม่มีบัตรประกันเงี้ยแล้วไม่สวนมันก็เหมือนเบรกพวกผมหรือเปล่าพวกผมควรจะได้อุ้มได้แต้มอ่ะ
อาจจะมาที่เอาโหดเลยไงเอาย้ำเลยไง
ก็
แล้วเราจะเอาเขาหายเลยไหมล่ะหรือเราจะแบบจะเอายังไง
ไม่ครับตอนนี้ที่ถามก็คือต้องการจะถามจากฝั่งที่แบบได้อุ้มไงไม่ใช่แค่ฝั่งผมนะอันนี้ฝั่งจากคนที่ได้อุ้ม คือถ้าคนที่จะได้อุ้มอ่ะคือถ้าไม่มี
สมมติเป็นในมุมของเราได้อุ้ม
ใช่ถ้าไม่มี
ทั้งเวอร์เลยถ้าสมมติว่าเราเป็นคนอุ้ม แล้วเราเจอคนไม่มีบัตรประกันอันนี้เราจะทำยังไง
แล้วเรา
จะเอายังไง
แล้วถ้าเรา
คุยกันเลย
เราแบบเราสมมติเราเอาเขาได้อย่างเงี้ยเราจะได้อะไรจากการที่เราฆ่าคนที่ไม่มีบัตรประกันได้อะถ้างั้นนะ
อันนี้คุยกันได้เลยนะคะ
ก็คือย้ำอยู่ดี
อันนี้พี่โคคือจะไม่ย้ำใช่ไหมถ้าไม่ย้ำเอางี้ไหมถ้าเกิดเจอแบบไม่มีประกันอ่ะก็อุ้มมาให้สภาแล้วให้สภาตัดแต้ม
ก็เหมือนที่ลุงป้อมบอกนั่นแหละผมช้าแต่ผมเร็วผมหนักแต่ผมเบา คือเฮียเลยนะไอ้ระดับลูกเลยอ่ะ
หนึ่ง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 
เล่นใช่ป่ะลูกเนี้ย
เล่น
โอเคโอเค
เอา
ในมันเฮดมานะพี่
ผมอยู่นี่นะ
ใช่เหรียญก็ครับเอาตรงเนี้ยค่ะ อันนี้คือวิธีเอาตัวรอดของพวกเราละ
งั้นสภาลองหาวิธีให้หน่อยครับเพราะว่า
สมมติว่า
มันไม่ครบ
คุยกันก่อนเลยก็ได้ค่ะอยากให้คุยกันตกลงกันก่อนมากกว่า
ขอต่ออีกนะครับสมมติว่า
ผมอัปเกรด
สมมติว่าถ้าจะพาไปเอาบัตรประกัน
ระหว่างนี้ฮาร์ดปล่อยคนไปรับบัตรประกันไปหาทำนู่นทำนี่แล้ว มันดึงเวลา จิตวิทยาชักว้าว ยังไงมันจบที่เล่นอยู่แล้วไง